มารับเจ้าแฟงแล้วครับ ไฟแก่มือวันนี้จะตบเด็กก็ตบเป็นแกดู แค่ลงเรือยังไม่ยังไม่ทันลงเรือเลยครับ กระสูบไล่กัดปลาตรงนี้เพียบเลย เอากันเลยเอากันเลย โหเรื่อง ยังไม่ไปไหนเลย ตีเข้าไม่ได้หรอกนี่ ยังสวยเลย โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วไอ้ช่อน
สวย
โดนแล้วพี่น้อง นี่เป็นไงผลงาน
สวยครับนี่เมื่อกี้นี่คือกิบตรงนี้นี่
เช้าเช้านี้จัดไปแล้วหนึ่งแต้ม
นี่ปลาช่อนตัวแรก
ไอ้จอยเต็มคำเลยครับ เช้านี้เปิดตัวได้สวยจัด
นี่มิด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 
เกือบโล มิดดำไปเลย
<laughs>
โอเค
สวย
อยู่ในนี้นะลูก
ว่าไล่ตามพี่มัน กัดเลย
โดนห้าแล้วเฮ้ย
ปั๊บ ตัวอะไรกับปลา ตัวอะไรก็ไม่รู้
โอ้ <laughs> ตัวเลข ปล่อยเด็กไปด้วยนะเนี่ย โอ้งั้นเอ็นนี่พี่โดนแน่ <laughs> จะรู้จักไอ้ท้องพี่ ไอ้ท้องลุย อืมนี่ไงท้องรู้จักไอ้ทองหรือเปล่า
อย่าลุดนะอย่าลุดนะ
รู้จักทองเปล่าอุ้ย
ว่าแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เฉย เฮ้ย ยายไปแล้ววะ โห
ว่าแล้วทำไมกัดพี่กับตัวมันเล็ก
แต่นักกีตัวสวยเนี่ยเห็นกันพี่อ่ะ ไม่ให้รุดแล้วนะตัวเนี้ย ขึ้นเรือก่อนโอ้ย ขึ้นเรือพอดี ทำปลาเค็มได้ครับ ผมไปอยู่กับพี่ช็อต
โอ้
ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยอ่ะอ้าวรุด โอ้ดูดิแก
เดี๋ยวทีหลังไม่ต้องโยกก็ได้เดี๋ยวนี่ไงโอ้โห้
โอ นี่
บาดเลยไม่รู้
ระหว่างทางเจอมะกอกครับโอ้โหอาหาร เดี๋ยวนะโอ้ยไงเนาะ พอละแค่นี้ พอเอาพอกินพอกินพอ เอาปลาหมอเลยช้อน เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด
ตัวสวย ตัวสวย ตัวสวยเลย
อือหือตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งครับมันตีก่อนหน้าผมไงมันเลยได้ดี โอเคหนึ่งหนึ่ง ต้องตักไหม
ตักตักอีก
โอ้โหเจ้าแฟง นี่
โทษนะเดี๋ยวกู
ตีก่อนได้เปรียบอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวปากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บังคับไกด์ได้เปรียบ
ทำแค่ เจ็ดแปดขีด
เก็บไปขีดนี้นะครับแต้มที่สองเจ้าแฟง เอาเรื่อง
แล้ว
ดูกำลังดี เน้นไซส์อ่ะ
ทำลาย
เก้าโมงยี่สิบห้า มากินข้าว ในป่ายาง กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเป็นมือมาลอยผาย
อืม
เอามาปล่อยไหม <laughs> อ้าว วันก่อนเจ้าแฟงพาไปตีปลาทุเรียนวันนี้เราพามาตีป่ายางเลยครับโอ้โห เอากับมันดิ โอ้โหไต่แฟงไต่แฟง
ไม่กันใช่
<laughs> โอ้โหป่ายางเลย ฮะ
ยางเนี่ย
ธรรมชาติสวยงาม อ้าวบ้านใครจมอยู่ที่เนี่ย มันมีจานดาวเทียมด้วย
ไปเชียงใหม่
<laughs> น้ำท่วม <laughs> คืนนะ ทุกคนดูบรรยากาศ โคตรสวยเลยอ่ะ โอ้โห อย่างกับมาในป่าอเมซอน น่าจะเป็น แฟงตัวไรเนี่ยมองเห็นว่าอันเอ้ยมังคุดนะ น่าจะเป็นต้นมังคุดเก่าครับโอ้โหสวยจริง อืม
กัดเหมือนกันไอ้เหี้ยรุด นี่
เอาก่อนเอาก่อน
หัวกัด
ไปสูบสูบครับ จะสูบยามบ่าย ขึ้นซะใหญ่แค่ตัวตีดเดียว นึกว่าตัวใหญ่แหม่ตกใจ
ตกใจเหมือนกันเพราะมันกัดแรง
<laughs> มันกัดเลย ปลดให้ต่อเลยเอา อีอีโดป๊อกก็ได้ อุ้ยรุด เฮ้ย อะไรวะ ถึงจะรุดบ่อยแต่ก็กินบ่อยนะครับ ตักหน่อยตักหน่อย
เออเอาเอาเอาได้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 
รุดอีก ตัวนี้ไส้สวยหน่อย
จัดให้จัดให้
ของอ่ะของอ่ะของอ่ะ
อุ้ยพี่มันตามมานี่พี่
เออเออมึงก็วางมึงวางขึ้นแล้ว
อุ้ยกัดอุ้ยกัดพิษ
<laughs> เนี่ยไล่ตอนนี้ รอไอช่อนป๊อกก็ทำอะไรแดดเดียว ได้มันครับดีฝ่าไปหาปลาช่อนแล้วไม่มีที่ให้ตกตอนนี้ลมมันแรง เดี๋ยวเราตอนเย็นอีกทีนึง ตอนนี้มาเล่นปลาเกมกันก่อน
ตัวใหญ่ด้วย
เราอย่าให้รุดมันผีนะ
เร็วเร็วเร็วเออวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
ต้องวิ่งเลย
ฮะ
ยกเลย
โวมปากเกเมา
ยกเร็วๆ ปลาเกมปลาเกมตัวนี้ เข้ามาเจอไม้สวยจัดเลย มันจะมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ ธรรมชาติสวยงามเสมอ
ที่จะตีอย่างนั้นเลย
เออ บ่ายสองครึ่งครับยังตามโอ้ยตีเสมอแฟงนี่หว่า ผมตีเสมอแฟงครับโอเครู้เรื่อง <laughs> ก็พี่บอกแล้วมันมาเป็นเป็นร้อยเลย
ได้แล้ว หนึ่งตัว
ผมเป็นร้อยเลยของเนี่ย เอาเรื่อง
ลอยตัวไม่ถึงนะ
โอ้ยดู ดู โอ้โหมันขึ้นแบบเหี้ยปลาโลมาเลยอะ
บอกพี่มั้ง มาเร็วพวกเราตรงนี้ทองสองตัว โดนแล้ว วิ่งตีเป็นไหมเนี่ยเอาให้ดี
<laughs> แหมที่กูเอาอยู่คนเดียวไม่เห็นโม้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกัดกลางน้ำเลยนะ
พี่ต้องใช้สวิงว่าว่าไม่งั้นหลุดหมดว่ะ
เอ้า มาแล้วมาแล้ว
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ไปเลย เอาโดนหลังมาก็โดนเอาหลุด
นี่ต้องรีบรีบเอาขึ้นเลย วันนี้ก็จะบ่ายสี่โมงแล้วสี่โมงเยอะเพิ่งจะกินข้าวกัน หลังจากบู๊กับไอ้พวกนี้มา โอ้โห
เล่นต้องดู
เหม็นคาวเลยนี่
อุ้ย
งานเข้าผมอีก
พี่ มีหมดด้วย โอ้โห
เฮ้ย
ไก่ขม
เหมือนไอ้ขมเลยอ่ะ
ตัวมันเล็ก
พี่บอกแล้วนี่หมายผมบอกแฟรงค์แล้วอ่ะมีตัวแน่นอน
ผมไม่ตกหรอกครับลูกปลามันเล็กเกิน
อืมยังนอนกับเป็นซูบอ่ะพดให้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ได้แล้วครับได้ครับ
อืม ยังมีตัวอีกนะเนี่ย
อุ้ยนี่ ดูหรือเปล่าต้องไอชอนนี่ ผมมันมือไอชอนฉมังอยู่แล้วสามสอง
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ ทันเทปแฟง
นี่ สามสี่ขีดได้
โอ้โห เอาเอาเอาให้เขาให้เขา มีอะไรจะบอกครับ
สามต่อสองครับเมื่อกี้ผมทำหลุด
ตัวตะกี้มันมันปลดแล้วมันทำปลาตกเรือ อ้าวเนี่ยอันนี้เพิ่งจะนำไหม
อันนี้สามสองใหม่
แต่ตัวติดเดียวช่างมัน
แต่แต่ก็ตกปลาช่อนไม่หยุดอ่ะ
พอให้กูปิดคลิปแล้ว
นี่นี่
แป้ง
เมาด้วย
เฮีย กลัว
เมาด้วยจะตีวะ ลูกปลาเหรอ
ไม่ต้องยิ้ม อย่าหลุดแล้วกัน
กัดลูกปลาเหรอ
โอ้โห
โอ้ยแต้มที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยสี่
เป่าเลยทีนี้ ฟอแฟง
อืมที่แรกกระเป๋าพออยู่แล้ว
อย่าหลุดอีกแล้วกัน
ที่แรกกระเป๋าพออยู่แล้วนี่ งามๆครับ
ตอนห้าโมงเย็น
ได้ครึ่งโล
โอ <laughs> เคเฮ้ยเดี๋ยวตกอีก
มาซ้ำจันนี่มา
แหมกัด ผีพิษน้องแฟงเลยนะ ขโมยปลากันเห็นๆน่ะ
มันต้องเชิญตี
โอเคโอเคเอาเอาถือว่าช่วยกันถือว่าผีเป็นส่วนรวม
เอาเงี้ย แต้มแต้มที่ห้าครับ
เอ้ยเอาเรื่อง
อืม
เป่าที่พายเลยที่นี่ อืม
ได้มันก้อนกระบาล
โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยให้เมียดูหน่อย
เธอ เธอ
นี่ โอ้โหของจริง
ของแท
ยอ้มแล้วจ้ายอมแล้วจ้า
ของแท้
ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน้ดูสวยๆเลยอ่ะ
ของแท ไม่แน่ใจอยู่บ้างแต่พี่พี่
อย่าอย่าย้อนอย่าย้อนซ้ายอย่างเดียว
พี่ลองช้อนนี่ มาอยู่ไอ้เหี้ย
เออเห็นเยอะละ
โอ้ ขี่หมาชิบหาย อยากเห็นตัวเลยอ่ะ โอ้ top form top form top form
<laughs> ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว เล่นซะเกือบมืดเลย โอ้ยสวยจัดเลยว่ะแป้ง สีแบบสวยอ่ะ
ไอ้ทรงผมเฮ้ยเขินนะ
แป้งกางแขนกางแขนนะ กางแขนยาวๆอ่ะกางแขน นานๆสวย แฟรงค์เป็นคนเชื่อคนง่ายครับ <laughs> สั่งอะไรทำหมด เฮ้ยลุดลุด
เฮ้ย
กล้องอันนี้ถ่ายสว่างกว่า โอ้โห เออ <laughs> ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอ้โห ถุงจะขาดไหมเนี่ย อุ้ย
อืม ไอ้ดูอย่างเดียวเหลือไป เจ็ดโลครึ่งอ่ะ ไอ้น้องช่อนกระโดดเต็มเลย
ช่อนอีกแปดเก้าตัว โดดนิ่งหน่อยเพียบ
โอเค ฝากกับผลงานไว้ที่นี้นะครับวันนี้ โอเค good night
บายครับ
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
แล้วไอ้นี่ออกไง